สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ขงเบ้งออโต้คาร์สาขาลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้เรามีรถคันไหนมานำเสนอโปรดติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับตัวนี้เลยค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ธรรมดานะคะ เพราะตัวนี้คือตัว trd Sportivo ค่ะ ตัวนี้ผลิตปลายปี สองพันสิบหก นะคะ จำหน่ายปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตัว trd Sportivo ตัวนี้มีออปชันอะไรที่แตกต่างจากตัวธรรมดาบ้างนะคะ มาที่ทางด้านหน้ากันนะคะ ตัวกระจังหน้าปี สองพันสิบหก โดยปกติแล้วจะเป็นสีเทานะคะ แต่ตัวนี้มีความพิเศษคือตัว trd Sportivo กระจังหน้าจะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมแผ่นเพจ trd Sportivo ตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งจากโรงงานของ trd เลยค่ะ คันนี้มีสีเทานะคะ ซึ่งตัดกับสีดำตรงนี้เลย มาพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้เลยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ และยังมีไฟตัดหมอกที่เป็นของเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มากันตรงนี้ค่ะ อันนี้มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างทั้งซ้ายขวาด้วยค่ะ มากันที่ล้อนะคะ ล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน เป็นลาย trd Sportivo แท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ หน้าเงาร่องดำนะคะ ตัวนี้เป็นลายเฉพาะนะคะทำให้ดูสวยโดดเด่นและดุดันค่ะ สเปคยางค่ะ มาดูกันที่ยางนะคะ ยางเป็นยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ เป็นยางของ Goodyear ค่ะ ตัว rack ตัวนี้จะมีเฉพาะรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น trd Sportivo เราจะมีแผ่นเพจ trd Sportivo ติดตรง rack ตรงนี้ด้วยค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตัว trd Sportivo เหมือนกันค่ะ มีแผ่นเพจที่ติดมานะคะ สเกิร์ตรอบคันต้องมีคำว่า trd Sportivo ติดอยู่ทุกด้านค่ะ เรามาดูที่ด้านหลังของตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีคำว่า trd Sportivo ติดอยู่ตรงท้ายด้วยนะคะ กระจกหลังนะคะ เป็นระบบไล่ฝ้าหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นยามฝนตกนะคะ และยังมีกล้องหลังมาให้ด้วยค่ะ ชุดแต่ง trd Sportivo นะคะ มีตัวสัญลักษณ์ที่ติดวงว่า trd ไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับไฟทับทิมตรงนี้เลยนะคะ ไฟเบรกนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ อันนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ มาดูที่ห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ กว้างกว่ารุ่นตัวโตโยต้ายาริส หนึ่งจุดห้า อีกนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ เรามีห้องเก็บสัมภาระที่กว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวเครื่องเล่นของ trd แท้ๆ เป็นตัวเครื่องเล่นจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับเสียง Dolby Surround ค่ะ เล่น ดี วี ดี ได้นะคะ ต่อ BLUETOOTH ได้ค่ะ มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เป็น mini เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะคะ สามารถต่อ iPhone iPod ได้หมดเลยค่ะ สามารถเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยค่ะ สามารถใส่แผ่นได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วย เราสามารถเลือกมุมมองได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายนะคะ เลือกมุมมองอย่างนี้ ซ้าย ซ้ายขวา แล้วก็เลือกขวาอย่างเดียวได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วตรงนี้ยังมีที่หุ้มเกียร์มาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงามเลยค่ะ แอร์เป็นแบบมือหมุนธรรมดานะคะ แต่ตรงนี้จะมีระบบไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วยค่ะ คอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลาย Kevlar สีส้มค่ะ เป็นลักษณะเฉพาะของ trd Sportivo เช่นกันค่ะ ถัดมาที่แผงประตูค่ะ แผงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลาย Kevlar สีส้มเช่นกันค่ะ เป็นลายลักษณะเฉพาะของ trd Sportivo ค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้สีดำนะคะ สลับกับด้ายสีส้มนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเบาะนะคะ มีคำว่า trd Sportivo เลย เบาะนี้เป็นลักษณะเฉพาะของ trd เลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับแยกได้นะคะ เป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ เบาะหลังก็ตกแต่งเป็น trd Sportivo เหมือนกันนะคะ มาดูกันที่ห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ แบบ วี วี ที ไอ ค่ะ แปดสิบหก แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ค่ะ ถ้าให้พูดถึง Toyota Yaris ตัว trd Sportivo สีส้มคันนี้นะคะ สีส้มคันนี้ถูกใช้เป็นตัวโปรโมทโฆษณานะคะ ตอนที่คันนี้ออกมาแรกๆนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดในรุ่น Toyota Yaris trd Sportivo ตอนนั้นเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายสำหรับลูกค้า Walk-in จะอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทค่ะ แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจของเบ้งหรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่ชมคลิปนี้ค่ะ แคปคลิปนี้มาให้เรานะคะ เราจะลดไปทันทีเลย ห้าหมื่น บาทค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รีบนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ นอกจากช่อง YouTube แล้วเรายังมีแฟนเพจของเบ้งด้วยค่ะ ชื่อเพจของเบ้งออโต้คาร์ค่ะ สามารถเข้าไปเลือกชมรถในนั้นได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ของเบ้งออโต้คาร์ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ